อันนี้ฝันร้ายแล้วนะครับ เพราะว่าโควิดสายพันธุ์อินเดียตอนนี้ถือว่าเป็นโควิดที่ มนุษยชาติกำลังกังวลกันทั่วโลกนะครับ แล้วก็เป็นโควิดที่ เราก็มีรายงานกันมานานนะครับ ว่าความกังวลของคนไทยว่าโควิดอินเดียจะเข้าไทยเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ ซึ่งในที่สุดวันนี้โฆษกศบคแถลงแล้วนะครับ มันมาแล้วจริงๆมาที่เมืองไทยก่อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีมาจากคนจากต่างประเทศที่กลับเข้าเมืองไทย คนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วกลับเข้ามาเนี่ยนะครับก็ค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่คือเป็นคลัสเตอร์ที่คนงานหลักสี่ซึ่งเป็นกลางเมืองนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่มีการติดเชื้อมากนะครับ เป็นจุดที่มีการติดเชื้อนานนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ 15 คนเรียบร้อยไปแล้วนะครับโควิดอินเดีย ซึ่งก็ คงจะเป็นสัญญาณอันตรายของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อในประเทศไทยแล้วเพราะว่าโควิดอินเดียเนี่ยดุนะครับ อันที่ 2 คือโควิดอินเดียเนี่ยเป็นโควิดตัวที่ คนยังกังวลว่าวัคซีนเนี่ยเอาไม่อยู่
อืมฮึ
นะครับที่อังกฤษเองก็เริ่มมีการระบาดของโควิดอินเดียประมาณ 4,000-5,000 คนนะครับแล้วก็เริ่มดูกันว่าวัคซีนต่างๆที่ใช้ในอังกฤษเนี่ยจะเอาโควิดอินเดียอยู่หรือเปล่านะครับส่วนของไทยเนี่ย ซีโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนี่ยก็ซีโนแวคเนี่ยไม่ได้ยินข่าวว่าเป็นตัวท็อปที่มีชื่อเสียงในการสู้กับโควิดอินเดียและส่วนแอสตราเนี่ยก็ยังไม่มีผลงานพิสูจน์ในกรณีของการสู้กับโควิดอินเดียเท่าไหร่นะครับ ก็โควิดอินเดียก็ใช้แอสตราเซเนกาครับ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นประเด็นแล้วนะครับคือหลายคนอาจจะบอกว่าโควิดอินเดียเข้ามาเมืองไทยทำไมต้องกังวลนะครับแต่ว่าคนที่ตามข่าวก็จะรู้ว่าการระบาดของโควิดที่อินเดียเนี่ยเยอะจริงนะครับภาพของคนอินเดียที่ศพลอยกันตามแม่น้ำเนี่ยมีจริงนะครับศพมากจนเผากันไม่มีที่เผามีจริงฟืนไม่มีจะเผามีจริงนะครับแล้วก็อินเดียเป็นคนที่ผลิตแอสตราเซเนกาได้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ส่งไปช่วยเหลือประเทศต่างๆด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วแอสตราเซเนกาไทยที่จะใช้เนี่ยเอาอยู่หรือเปล่าซีโนแวคจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับส่วนคำถามใหญ่มากกว่านั้นคือแล้วโควิดอินเดียในแคมป์คนงานก่อสร้างเนี่ย ต้นทางมาจากไหน ใช่ไหมครับเพราะว่าคนงานในแคมป์หลักสี่เนี่ยเขาอยู่ในหลักสี่ แต่ก่อนจะเข้ามาหลักสี่เขาไปอยู่ไหนมา
อ่าใช่
15 คนไปอยู่ที่ไหนมาส่วนอยู่โซนบ้านพักคนงานที่อื่นหรือเปล่าบางคนอยู่แถวแถวเส้นเลียบด่วนที่เป็นชุมชนคนงานหรือเปล่าแล้วก่อนจะเข้ามาสู่ชุมชนเลียบด่วนเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหนมาบ้างดังนั้น15 คนเนี่ยไม่ใช่ patient number zero ของผู้ติดโควิดอินเดียในประเทศไทยอย่างแน่นอนตอนนี้คำถามคือ15 คนเนี่ยมาจากไหน นะครับถ้ารู้ว่ามี15 คนคำถามที่1คือ15 คนเนี่ยมาจากไหน คำถามที่2คือแล้วนอกจาก15 คนนี้ไปอยู่ที่ไหนกันแล้วแล้วคำถามที่3คือ15 คนนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะเจอตรวจเจอว่าเขาติดโควิดอินเดียเนี่ยเขาได้ไปส่งเชื้อให้ใครบ้างอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับแล้วผมคิดว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ของการระบาดของโควิดในประเทศไทยแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ทาง ราชสมาคมอายุรแพทย์ก็เพิ่งออกมาประเมินว่าตอนนี้สถานการณ์ไทยเนี่ยน่าห่วง เขาบอกว่าใน 3 เดือนใน 3 สัปดาห์นะครับไม่ใช่ 3 เดือนถ้า 3 เดือนยังไม่น่าห่วงแต่เขาบอกว่าใน 3 สัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยมันจะมี4เรื่องเกิดขึ้น นะครับซึ่งอายุรแพทย์สมาคมเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ชอบสร้างความตื่นตระหนกเวลาเขาพูดอะไรเขาค่อนข้าง มีเหตุมีผล
ซีเรียสไหมฮะพูดซีเรียส
ใช่ ซีเรียสนะครับบอกว่า1ก็คือคนตายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าต่อวันนะครับ2คือผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยจะเพิ่มประมาณ3เท่า นะครับ3คือจำนวนเตียงจำนวนอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับคนที่ป่วยหนักจะต้องใช้เพิ่มสูงขึ้นประมาณ4แล้วข้อสุดท้ายที่น่ากลัวที่สุดคือเขาบอกว่า หมอพยาบาลงานหนักมากเข้าสู่จุดที่อาจจะโหลดไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับแปลอย่างนี้ตอนนี้นี่ผู้ติดเชื้อสูงสุดเนี่ยจะประมาณวันละ35นะครับโชคดีหน่อย20จะอยู่ประมาณนี้20ถึง35ถ้าสิ่งที่อายุรแพทยสมาคมพูดเป็นจริง3สัปดาห์คนตายสูงขึ้น3เท่าแปลว่าคนตายขั้นต่ำของเราต่อวันจะอยู่ที่วันละ60ขั้นต่ำนะครับแต่ขั้นสูง35คูณ3คือ105แปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเราจะเข้าสู่สถานการณ์ใหม่แล้วคือคนตายต่อวันวันละ60อย่างต่ำและอย่างสูง105คนอันนี้เฉพาะคนตายนะครับหรือเฉพาะผู้ติดเชื้อตอนนี้ผู้ติดเชื้อของเราเนี่ยอย่างต่ำจะอยู่ที่โซน 2,000 นะครับสูงหน่อยก็จะประมาณ 3,000 3,500 นะครับเอาสมมติเป็น 2,000 3,000 แล้วกันแปลว่าถ้าเป็นอย่างนี้ใน3สัปดาห์หลังจากนี้ผู้ติดเชื้อขั้นต่ำของเราจาก 2,000 คูณ 3 จะเป็น 6,000 นะครับผู้ติดเชื้อใหม่ขั้นสูงของเราจากเดิม 3,000 นะครับจะเป็น 9,000 ตอนนี้คนที่ค้างอยู่ในระบบการรักษาพยาบาลของเราประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 ซึ่งเตียงเราก็แทบจะไม่พออยู่แล้วต้องสร้างโรงพยาบาลสนามแล้วบุษราคำโรงพยาบาลเสริมเตียงอีก 1,000 เตียงแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับ3สัปดาห์หลังจากนี้ สมมติผู้ป่วยใหม่นะครับเอาไม่ต้องถึงหมื่นก็ได้เอาประมาณวันละ 5,000 เนี่ยนะครับ สมมุติ2สัปดาห์เนี่ย 5,000 นะครับแปลว่าสัปดาห์หนึ่ง 35,000 2สัปดาห์ 70,000
โหแล้วเทียบกับต่อคนที่ใช้เวลารักษาเนี่ยมันใช้เวลาด้วยมันเทรดกันยากมาก
หนัก หนัก ใช่ ใช่อันนี้คือสัญญาณอันตรายจริงๆแล้วนะครับแล้วก็ผมว่าก็ถือว่ารัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบในการจัดหาวัคซีนให้กับประชาชนให้เร็วมากกว่านี้ซึ่งคงไม่มีทางที่จะได้วัคซีนเร็วมากกว่านี้อยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยคือสถานการณ์ใหม่หนึ่งคือโควิดอินเดียเข้าไทยแล้วทีนี้เข้าไทยก็ต้องไปสืบสวนว่ามันเข้าจากไหนเข้าทางรูไหนใช่ไหมครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยห้ามคนนอกประเทศเข้าไทยเนี่ยมานานแล้วนะครับหรือว่าถ้าเข้าเนี่ยก็ต้องเข้าแบบมีการ กักตัว
อืม
นะครับตามกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นคือ1ห้ามต่างด้าวเข้าไทย2ถ้าเข้าเนี่ยต้องกักตัวอ้าวทีนี้ถ้าคุณห้ามเข้าจริง หรือเข้าเราต้องกักตัวแล้วโควิดอินเดียมันมาได้ไง แสดงว่าการสกรีนคนเข้าออกมีปัญหาหรือ2แสดงว่าที่บอกว่าห้ามเข้าเนี่ย ห้ามเข้าไม่ได้
ไม่
100%
หนีจากไหนไม่รู้
หนีจากไหนไม่รู้มีการลักลอบเข้าหรือเปล่าอันที่1อันที่2คือถ้าไม่ได้ลักลอบแต่เข้าแบบถูกกฎหมายแสดงว่าในการสกรีนที่สนามบินมีปัญหาหรือการสกรีนที่โรงพยาบาลมีปัญหาอันนี้น่ากลัวมากขึ้นไปอีกคือถ้าลักลอบเข้าแล้วทำให้โควิดอินเดียลามเนี่ยยังโอเค เพราะรู้ว่ามันเกิดจากการลักลอบแต่ถ้ามันมาจากการเข้าแบบถูกกฎหมายแล้วผ่านการตรวจทุกอย่างมาได้อันนี้แปลว่าระบบเละ นะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยผมว่านี่คือว่าเป็นสัญญาณใหม่และเป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะครับเป็นสัญญาณซึ่งเราอาจจะจัดการปัญหาการระบาดของโควิดไม่ได้จริงๆแล้วถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับโควิดอินเดียตอนนี้เข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ วัคซีนที่เรามีนะครับไม่ใช่วัคซีนซึ่งมีคุณสมบัติโดดเด่นในการสู้กับโควิดอินเดียนะครับสถานการณ์ใหม่น่าวิกฤตกว่าเดิมมากๆแล้วพูดแล้วใส่หน้ากากดีกว่า เดี๋ยวติดโควิดอินเดียนะครับ
วันนี้หน้ากากสีจาน match กับเสื้ออีกแล้วครับ
ใช่ครับผมเป็นคนที่ปกติการแต่งตัวเนี่ยก็จะค่อนข้าง match กันอยู่แล้วนะครับเช่น
อ๋อ mix and match นะครับ
หน้ากากกับสีเสื้อนี่มีธีมแต่อย่าให้ยืนนะครับ อย่าเห็นกางเกงกับรองเท้านะครับ จบเฮป่าเทพยังอาย ป่าเทพออกจากวงการไปเนี่ยเพราะเห็นการแต่งตัวของผมเรื่องกางเกงกับรองเท้าครับผมไม่อยากบอกใคร
โอ้โห
ผมดับป่าเทพไปแล้วครับ
อย่างนี้อาจารย์น่าจะต้องสู้กับพี่พิงลำมะเพิงอีกคนหนึ่งว่า
ไม่กล้าคนนั้น
<laughs>
ด่าแต่ที่ไม่กล้าสุดคือไม่กล้าสู้กับซูโม่กิ๊กใช่ไหม
โอ้ โห
ใครไม่ฉีดวัคซีนขอให้แม่งไปตายโอ้โหอย่างนี้ไม่กล้าเจอเลยเนี่ย นะครับเราก็ยังไม่ได้ฉีดด้วยโดนแช่งให้ไปตาย
โอ้โห
ตอนนี้ติดวัคซีนกลัวอยู่แล้วเจอพี่กิ๊กแช่งอีกเครียดเลยครับ
โอ
กลัว
<laughs> โอเคครับ
เครียด
ไปที่เรื่องต่อไปเลยกันครับอาจารย์
ครับ
อ่า เขา
Top Post
Top Post เรื่องต่อไปนะครับ
ครับ
เขาชงกันมาว่าเขาอยากจะขยายพรกฉุกเฉินเพิ่มอีก2 เดือนครับอาจารย์
มันจะขยายทำไมไม่รู้มันใช้กันมาตั้งแต่มีนาคมแล้วครับลุงตู่ คุณใช้อย่างเงี้ยพรกฉุกเฉินอย่างเงี้ยตั้งแต่มีนาคมแล้วนี่เดือนอะไรแล้วเนี่ย
วันนี้พฤษภาแล้วครับ
พฤษภาจะเข้ามิถุนาแล้วคุณใช้จากมีนาเนี่ยมาจนถึงมีนาน็อกรอบหนึ่งรอบแล้ว บวกเมษาพฤษภาไปอีก14เดือนแล้ว ถ้าพรกฉุกเฉินใช้ได้ผลเนี่ยทำไมเมษาพฤษภาคุณเริ่มใช้เนี่ยวันนั้นผู้ติดเชื้อสูงสุดวันละ100แล้วตอนนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อสูงสุดบางวันเนี่ย 9,000 ไม่ต้องคิดเรื่องพรกฉุกเฉินแล้วคือพรกฉุกเฉินเห็นชัดแล้วว่าไม่ได้แก้ปัญหาโควิดอะไรเลยทำให้คุณเนี่ยสบายใจนะทำให้คุณรู้สึกว่ากูมีอำนาจในการสั่งนู่นสั่งนี่กูจะสั่งอะไรใครก็ได้ทุกคนต้องทำตามแต่ถ้าเอาผลมาดูเนี่ยจากมีนาคมที่คุณใช้พรกฉุกเฉินจนถึงพฤษภาเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อสูงสุดมันวันละ100ก็ตกใจกันทั้งประเทศตอนนี้วันละ 3,000 ไม่ตกใจแล้ว มาตรฐานความตกใจมาตรฐานความคาดหวังที่ถดถอยลงเรื่อยๆของคนไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาตลอดที่มีการใช้พรกฉุกเฉินดังนั้น ผมว่า1ปีที่ผ่านมาหรือว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ยนะครับซึ่งติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับวันละ 3,000 4,000 นะครับตายวันละ 20 30 นะครับจากเมษายนจนถึงตอนนี้ตายเกือบ700แล้วเนี่ยชัดหมดแล้วว่าการใช้พรกฉุกเฉินไม่ได้แก้โควิดระบาดให้ลุงเนี่ยสบายใจนะครับเป็นมาตรการที่ให้ลุงมีอำนาจในการจับคนขู่คนยัดคดีคนถ้าตอนนี้มีการชุมนุม ของพวกนักศึกษาเราก็จะเห็นภาพที่เดี๋ยวเพนกวินเข้าคุกไผ่เข้าคุกไม้เข้าคุกนะครับคนนั้นคนนี้เข้าคุก ทุกคนจะต้องเข้าคุกหมดเพราะมีพรกฉุกเฉินช่วงโควิด1 ปี 2 เดือนที่ผ่านมามันมีอยู่แค่นี้นะครับคือการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นการใช้เพื่อทำให้คนมีอำนาจเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองได้คุมอะไรได้นะครับแต่ถามว่าประสิทธิผลในการแก้ปัญหาโควิดไหมเนี่ยไม่มีนะครับประสิทธิผลในการแก้ปัญหาโควิดคือการหาวัคซีนนะครับซึ่งรัฐบาลยังหาวัคซีนไม่ได้นะครับประสิทธิผลในการแก้ปัญหาโควิดคือจะต้องมีการกระจายวัคซีนให้เร็วซึ่งรัฐบาลก็ยังทำไม่ได้ดังนั้น ผมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับพรกฉุกเฉินเนี่ยยิ่งใช้นานยิ่งเห็นว่าไม่ได้ผล นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ตรงกับที่คนเขาวิจารณ์กันตั้งแต่ปีที่แล้วว่าตกลงพรกฉุกเฉินเนี่ยมันใช้เพื่ออะไรแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับต้องแฟร์ด้วยว่า หลายประเทศที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยนะครับมีการใช้พรกฉุกเฉินกันนะครับมีการประกาศ state of emergency กันนี่ต้องยอมรับหลายประเทศทำผมว่าส่วนใหญ่ทำไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับมาเลเซียหรือว่าสหรัฐอเมริกามีการประกาศ state of emergency สถานการณ์ฉุกเฉินเหมือนกันหมดนะครับแต่เวลาประเทศอื่นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาแตกต่างกับพลเอกประยุทธ์นะครับเขาเป็นการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในแบบที่รัฐบาลปกติหรือกลไกปกติยังทำงานอยู่มันไม่ได้เป็นการประกาศ state of emergency หรือสถานการณ์ฉุกเฉินแบบที่ประยุทธ์เป็นใหญ่คนเดียว ส่วนพรกฉุกเฉินในประเทศไทยตอนนี้ประกาศปุ๊บประยุทธ์ใหญ่กว่าทุกคนเป็นพ่อทุกสถาบันอนุทินหมดบทบาทรัฐมนตรีทุกคนหมดบทบาทมีแก๊งผู้บริหารชุดใหม่คือสบคขึ้นมาทุกคนต้องไปฟังสบคแถลงว่าจะปิดร้านหรือเปล่าจะให้ทำมาหากินได้หรือเปล่าจะเยียวยาคนเท่าไหร่ต่างประเทศประกาศ state of emergency คือการรวมทุกหน่วยงานเนี่ยมาช่วยกันคิดนะครับอเมริกาประกาศ state of emergency ประธานาธิบดีเนี่ยไม่ได้เป็นคนมีอำนาจสูงสุดในการแก้โควิดนะครับ CDC นะครับหรือว่าแอนโทนีฟอซีพวกหมอพวกอะไรพวกนี้เป็นคนคุมว่าจะใช้วัคซีนอะไรแตกต่างกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยประกาศพรกฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยพรกฉุกเฉินกฎหมายใหม่ของไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังรัฐประหารนะครับดังนั้นพอประกาศพรกฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือในการรวบอำนาจแล้วก็ไปรวบอำนาจไว้ที่พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นคนที่ไม่เก่งนะครับ ดังนั้นการประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยสร้างปัญหาในประเทศไทยเพราะว่าเป็นการรวบอำนาจแล้วกันทุกคนออกไปกลายเป็นการบริหารสถานการณ์โควิดภายใต้เครือข่ายพลเอกประยุทธ์นะครับภายใต้ พลเอกอะไรที่เป็นเลขาสมชนะครับ
โหหลายพลมาก
ซึ่ง นายพลนู่นนายพลนี่อะไรเนี่ยนะครับเป็นเลขาสมชกลายเป็นประธานสบคชุดเล็กภายใต้อำนาจคุณทวีสินอย่างนี้เนี่ย ส่วนประเทศอื่นเวลาประกาศ state of emergency เนี่ยเขาเป็นการประกาศโดยเอาทุกคนที่เก่งๆเนี่ยมาระดมสมองกันมันกลับตาลปัตรของไทยครับของไทยเนี่ยการคนเก่งๆออกไปเอาพวกประยุทธ์เข้ามาพูทำงานกันมันถึงเละแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นผมว่าตอนนี้เนี่ยสบคนะครับผมว่า ก็เหมือนที่ธนาธรหรือพวกพรรคเพื่อไทยพูดว่าสบคยุบได้แล้วซึ่งเขาไม่ยุบหรอกครับ นะครับเขาไม่ยุบอยู่แล้วแต่ว่าคนก็เรียกร้องเยอะว่าอย่างผมเนี่ยผมคิดแบบชาวบ้านเลยนะ
โอ้
พอมีพรกฉุกเฉินเนี่ยคนคุมการแก้โควิดคือสบคใช่ไหม แล้วสบคเนี่ยตั้งแต่คุมมาเนี่ยโควิดดีขึ้นหรือเลวลง
โห แย่ลงนะครับ
คือปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยตาย 90 เมษาพฤษภาเดือนครึ่งจะ 2 เดือนเนี่ยตาย 700 ปีที่แล้วทั้งปี 90 2 เดือน 700 ถ้าศบคเก่งเนี่ยประเทศไทยมันไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ คนเคยตายทั้งปี 90 แต่หลังเดือนเมษาตาย 700 คนติดเชื้อทั้งปี 30,000 เมษาพฤษภาอย่างเดียว 70,000 80,000 คือถ้าเอาผลงานเป็นตัวตั้งเนี่ยนะศบคสอบตกจนแบบไม่ใช่แค่สอบตกแบบเรียนซ้ำชั้น นะครับ
โหน่าจะโดนไล่ออกเลยอะ
คุณจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนแล้วไปตรวจสอบว่า คุณเรียนผิดโรงเรียนหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้เหมือนกันจะใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวมันกลายเป็นบูลลี่คนที่แบบถูกไล่ออกจากโรงเรียนมันไม่ดีไงนะครับจริงๆคนที่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนอาจจะดีกว่าศบคด้วยซ้ำไปเพราะเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่เราเปรียบเทียบเพื่อเห็นว่าศบคเนี่ยถ้าเอาผลงานเป็นตัวตั้งเนี่ยล้มเหลวเยอะแล้วก็ล้มเหลวมากล้มเหลวแบบคูณ10นะครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับคือจากคนตาย1ปี90คนกลายเป็นตอนนี้เนี่ยเดือนครึ่งเนี่ยจะ800คน700คนแล้วเนี่ยมันเกือบสูงขึ้นกว่าเดิมเกือบ10เท่าดังนั้นพรก.ฉุกเฉินในประเทศไทยมีปัญหาจริงแล้วศบคของประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาจริงนะครับ ปีตอนที่มีทำแรกๆทุกคนรู้สึกว่าเป็นที่รวมของคนเก่งเป็นที่รวมของตัวท็อปแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นที่รวมของคนเก่งหรือเป็นที่รวมของตัวท็อปทั้งประเทศจริงเนี่ยทำไมผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นแบบนี้ล่ะ ใช่ไหมครับถ้าเป็นที่รวมของตัวท็อปของประเทศนี้จริงไม่ใช่เป็นที่รวมของคนที่เป็นพวกพลเอกประยุทธ์เนี่ยทำไมปัญหาบริหารวัคซีนถึงห่วย นะครับทำไมประเทศอื่นโควิดติดมากกว่าไทยอังกฤษอเมริกาปีที่แล้วติดมากกว่าไทยแต่เขากำลังจะเปิดประเทศส่วนไทยปีที่แล้วติดน้อยปีนี้ติดมากวัคซีนไม่มีต้องกระจายวัคซีนแบบแอสตราเซเนกา1ขวดจาก10เข็มเป็น12เข็ม นะครับนี่คือปัญหาพรกฉุกเฉินในประเทศไทยแตกต่างกับต่างประเทศนะครับต่างประเทศ State of Emergency ประกาศปุ๊บเนี่ยรวมคนเก่งมาช่วยกันทำงานแต่ของประเทศไทยพรกฉุกเฉินประกาศปุ๊บพลเอกประยุทธ์คุมทุกอย่างคุมเศรษฐกิจคุมศบคชุดใหญ่คุมครม.คุมศบคกรุงเทพคุมทุกอย่างภายใต้คุณประยุทธ์แล้วนึกหน้าแกครับ นึกหน้าแกครับ มัน hopeless นะครับ มัน hopeless ผมไม่รู้จะพูดยังไง
ที่อาจารย์เงียบเมื่อกี้ก็คืออาจารย์ให้ทุกคนนึกหน้าแกอยู่ในภวังค์ใช่ไหม
ใช่ผมว่าเราลองนิ่งๆแล้วหลับตาครับ ในหลับตาอย่างเงี้ย
โอ้ยลืมตาดีกว่าครับอย่านึกต่อเลย
นึกออกไหมหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคนคุมโควิดชุดใหญ่คนคุมครม.คนคุมโควิดศูนย์โควิดกรุงเทพ พลเอกประยุทธ์คุมปัญหาโควิดกรุงเทพเป็นหัวหน้าศูนย์โควิดกรุงเทพอยู่นะครับแล้วตอนนี้เป็นไง กรุงเทพคือเมืองหลวงของโควิดประเทศไทย
สายพันธุ์อินเดียไง
สายพันธุ์อินเดียพบที่กรุงเทพที่คุณประยุทธ์คุมอยู่ครับลุง
อังกฤษสายพันธุ์อังกฤษก็กรุงเทพ
เละฮะเละแบบนี้เละแน่นอนนะครับแล้วก็เราไม่ได้อยากให้เละที่หัวเราะนี่ไม่ได้อยากให้เละนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าถ้าคนบริหารเป็นทีมนี้ถ้าเราเชื่อว่าผลงานที่ผ่านมาพิสูจน์การทำงานในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยผลงานที่ทำให้โควิดระบาดจากทั้งปี 30,000 เป็น 2 เดือน 110,000 120,000 เนี่ยมันพิสูจน์หมดแล้วว่า2ทีมนี้ล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิดนะครับแล้วก็ประเทศไทยไม่ควรจะ จมปลักหรือว่าอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้ผมเห็นผมก็โมโหนะครับว่าเฮ้ยทำไมคนต้องมาลุ้นว่าเราจะตายหรือเปล่าเราจะติดวัคซีนหรือเปล่าเฮ้ยกูติดหรือยังวะพ่อแม่เราจะได้วัคซีนเมื่อไหร่วะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอะไรอ่ะคือทำไมประเทศนี้มันห่วยได้ขนาดนี้
เจ็บเจ็บจนขำ <laughs> เจ็บเจ็บ
เจ็บจนจุก เจ็บจนจุก แน่นอก
ต้องยกออก
ยกไม่ออก มันไม่ไป ใบเตยอาสยามก็ไปชวนฉีดซีโนแวคอยู่นั่นแหละตัวเองฉีดอะไรก็ไม่รู้